สวัสดีครับผมบอยนะครับโหวันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นอีกแล้ว ตื่นเต้นทุกคลิป <laughs> ผมได้ของเล่นใหม่มาจากพี่ไม้แห่ง Toy Taxi นะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าชุดเนี้ย ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หาซื้อกันได้ง่ายๆนะครับ เป็น Limited Edition นะครับ คือโมเดลที่นี่นะครับมันมีความพิเศษ มันมีความแตกต่างไม่เหมือนกับโมเดลที่อื่นๆแน่นอน คือที่เนี่ยเขาใช้การผลิตแบบพรีเมียม พี วี ซี นะครับ เป็นแบบ พี วี ซี ที่แบบฉีดตัน แล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีกทีคือแบบ โอ้ยงานสีเนี่ยเป็นแบบ hand paint เลยนะครับ ที่แบบเก็บรายละเอียดลูกตาขอบเสื้อขอบ โอ้โหมัน ผมอยากได้มานานแล้วครับชุดนี้ พี่ชายใจดีของผมก็เลยจัดส่งมาให้ครบเซตเลยนะครับ นี่ แต่จริงๆนะครับมันยังไม่ครบเซตนะครับ มันยังมี wave สอง wave สาม wave สี่ต่ออีกโหผมเห็นตัวอย่างโมเดล นิดๆแล้วนะครับ พี่ไมค์เขาเปิดรูปให้ดูผมบอกเลยว่า จี๊ดมันจี๊ดมาก ใครที่เป็นแฟนหนัง Avengers นะครับ ผมบอกเลยว่าโหย คุณต้องมีไว้ในครอบครองครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition จริงๆ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะแกะของ wave หนึ่งให้ดูกันก่อนนะครับ ให้ดูถึงความละเอียดละออความพิถีพิถันของงานสร้างขึ้นมาเนี่ย โอ้ยมันสุดยอดขนาดไหน เดี๋ยวผมจะเลือกเปิดมาให้ดูสักตัวนะครับ เอาตัวไหนดี เอาตัวไหน อยากอยากดูตัวไหนกันครับ เอาไอรอนแมนดีกว่า เพราะผมชอบ ผมอยากเป็นโทนี่สตาร์คผมผมชอบจริงๆอะผมชอบไอรอนแมนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยแบบ อยากแกะตัวนี้ <laughs> สนองนี้ตัวเองไม่มีอะไรมาก <laughs> คือโมเดลชุดนี้นะผมตามมานานแล้วผมอยากจะได้มาก เอามาตั้งโชว์ไว้ที่บ้านนะครับ สวยๆนะ เรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ แกะไปพร้อมๆกันเลย คือถ้าเกิดว่าปกติอ่ะผมก็จะกรีดกรีดไปเลยนะครับ แต่แต่อันนี้มัน มันมีคุณค่าทางจิตใจ ผมขอค่อยๆแงะแล้วกัน ผมไม่อยากให้แม้แต่สติกเกอร์เขาขาดเลยนะ ค่อยๆออกมา โอ้ พอเปิดมานะครับเขาก็จะมีสมุดภาพมาให้เล่มนึงนะครับ เออ เขาก็จะบอกว่าในชุดเนี่ย wave แรกเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง มีธานอส มีกัปตัน มีไอรอนแมน มีทอร์ มีฮัก แล้วเขาก็จะมี ไอตัวใบการันตีครับว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นลิขสิทธิ์แท้ของมาเวลเลยนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง ว้า ด้านหลังนี่จะเป็นของ wave สองนะครับ คือแต่ยังไม่มานะ ซูนซูนซูนหมดเลยนะครับ นี่นี่ อันนี้คร่าวๆ อันนี้ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ เรามาดูตัวโมเดลดีฟ่า โอ้แพ็คมาเป็นอย่างดี ไอรอนแมน อู้ สวยงามมาก ตัว Iron Man ผมบอกได้เลยว่าเก็บรายละเอียดทุกจุดได้ดีมากเลยนะครับ เขาบอกว่าไอ้พวกเก็บขอบเสื้อ เก็บขอบหน้ากากอะไรพวกนี้นะครับ เป็นงานแบบใช้การ paint มือหมดเลยนะครับ hand paint นะ เออ มันทรงคุณค่ามากเลยนะครับ แบบ แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าวิธีการดูว่าของแท้ต้องดูที่ฐานนะครับ นี่ที่ฐานก็จะมีโลโก้ของ Marvel Adventure Iron Man แล้วที่สำคัญมี Toy Laxy นะครับ เท่าที่ดูดูมานะครับ พูดได้เลยว่างานของ Toy Laxy เนี่ยไม่แพ้งานที่อื่นแน่นอน คือการใส่ใจรายละเอียดต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ ของเขานี่ผมถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบเจ็ด และโมเดลชุดนี้นะครับของบริษัท Toy Laxy นะครับ ผมพูดได้เลยว่าคุณภาพรายละเอียดต่างๆ การเก็บ detail เล็กๆ น้อยๆ ผมว่าเขาไม่แพ้บริษัทอื่นๆเลยนะครับ แต่ที่สำคัญบริษัทนี้เป็นของคนไทยผลิตที่ไทยทุกอย่างทำในไทยนะครับ ผมว่าเราควรที่จะช่วยกันสนับสนุนคนไทยนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆครับ นี่ไม่ได้อวยไม่ได้ไม่ได้พูดเกินความจริงนะครับแบบมันสวยจริงๆอ่ะจะให้พูดว่าไงอ่ะ แล้วที่สำคัญนะครับ พี่ไมค์เขาก็ซิบมาว่าชุดนี้มีจำนวนจำกัด มีไม่มากนะครับในประเทศไทยผมพูดได้เลยว่าควรจะเก็บสะสมไว้ แล้วราคาไม่แพงด้วย ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากที่จะได้ไว้ในครอบครอง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างสำหรับการสั่งซื้อและก็ราคาของผลิตภัณฑ์ อ่ะผมให้ทายกันเล่นๆว่า Iron Man ตัวเนี้ยรายละเอียดขนาดเนี้ยให้ทายกันเล่นๆว่าราคาเท่าไหร่ ให้ทายนะ อ่ะเฉลยเฉลยเฉลย ตัวเนี้ยพันกว่าบาทเองนะครับ คือรายละเอียดขนาดนี้ผมว่าไม่มีทางหาซื้อได้ในราคานี้แน่นอน แต่พิเศษสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ของช่องรีวิวของนะครับ ผมแจก วันนี้ผมแจก แจก ห้า ตัว ห้า ตัวนะครับ ส่วนใครที่อยากได้นะครับทำตามกติกาที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมจะลงไว้ให้นะครับ ต้องทำให้ถูกต้องทุกข้อนะครับ และเดี๋ยวผมจะสุ่มหาผู้โชคดี และผมก็จะจัดส่งของรางวัลไปให้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว ห้า คน ห้ารางวัล ห้า ตัว วู้ฮู้ แล้วก็ขอย้ำไว้อีกทีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ บอกไว้เลยว่าบริษัท Toy Taxi เนี่ยมีโมเดลแบบเจ๋งๆ แบบหลากหลายรูปแบบอีกมากมาย ต้องเข้าไปดูกันแบบสวยจริงๆสวยจริงๆไม่อยากจะบอกสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วย แล้วมารอดูกันต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเด็ดๆเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีก